จาก
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเอฟซีทุกท่าน
จากหลังอาหารกินนี้นั้นครึ่งชั่วโมงใช่ไหมแก้เจ็บแล้วก็มากินอย่างอื่นได้
ไม่อ่ะ
แก้เจ็บ
พร้อมกันไม่ได้อ่ะ
เขาไม่ให้กินปนกันนะ
ตอนนี้กำลัง นั่งรถพี่น้องสิข้ามด่าน
แก้วฟังกินนี้ไม่ง่วงกลางวันนะกิน
กำลังสิฮอด
มันมีกลางวันกลางคืนไงกลางวันมันก็กินง่วงก็จะ
มุกดาหาร โทรให้สาวซุยมารับพี่น้อง
แล้วกลางคืนกินก็จะง่วงนอน
กับอีเสี่ยวจักเพิ่นมาหรือบ่ลุ้นกัน
นี่ไปที่คลินิกหรือไปที่ประกัน
ให้
อันนี้ไปประกันแล้วมันไม่หายก็เลยเข้าร้านยาใหญ่ร้านส่งเลยเขาจัดให้ที่อยู่โรงพยาบาล
อีสายมารับ มากันหกคนพี่น้อง เจ้านาย
เนี่ยกินตั้งแต่เมื่อวานนี้แห้งแล้วไม่ไอแล้วเมื่อคืนเห็นไหม
สามแล้วก็อีแม่พุทธาผู้หนึ่ง
ปกติป้าจะไอ
สี่รวมกัน
ไปอีกก็เบิ่งก็บอกว่าติดเชื้อ
เป็นหกคน
ใครอะ
ก็ให้แก้เจ็บไว้แหละ
มิวก็มาเบิกอีกละ
แล้วไปให้กินวิตามิน
อย่างนี้
วิวงามเด้อพี่น้อง
นี่เกือบทุกวันเลย
สองเม็ดตอนเช้า
แก้เสพเป็นไง
เอาเบา
อย่าวินหัวเด้อพี่น้อง
สีฟ้านี่ไง
นี่นิดเดียวเอง
วิวธรรมชาติ
ที่กิน
แต่ว่ามันน่าเบื่อไหม
ไม่อ่ะ
กินไปแล้ว
ทีมงานเราไงเบิกอีก
การอย่างนั้นเนี่ย
เบื่อตื่นขึ้นมาก็มาเจอเบื่อเบื่อ
นั่นนะมันก็สีฟ้าทำ
โอ้ย
เออ
ตอนนี้ข้ามด่านมาแล้วพี่น้องกับอีแม่
อันนี้ไม่ยังเนี่ย ยูทูบ ป่ะ
แม่น
โอ้สวัสดีค่ะข้ามด่านแล้วนะคะ
<laughs>
มาเที่ยวกับลูกสาวกับเจ้านายลูกสาวนาเล็กนานานาเลียม
กำลังงันฮอดข้ามแม่งคำกำลังงันจ้ำงันรักษาสิทธิ์ไว้แล้วก็มานั่งรอรถ
เมื่อเมื่อคืนนี้นอนกาฬสินธุ์แล้วค่ะตื่นเช้ามาก็กินข้าวเรียบร้อยรอเบ่า
กินข้าวแล้วก็เดินทาง
ใจกับสาวสวยเก๊สายมารับค่ะ
ให้เพิ่นมารับมาท่าอยู่ด่านนะ
ติดตาม YouTube นะคะจะพาไปเที่ยว
<laughs> บ่รู้ว่าสิพาไปไสแหน่ได้แม่
ยังไม่รู้เดี๋ยวถึงบ้านก่อน
สะหวันนะเขตพี่น้อง
สวยนะเข้ามาถ้าเป็นหน้าฝนจะสวยนะวิว
อันนี้ยังบ่ได้ฮอดสวรรค์เลยแม่ยังอยู่ไทยอยู่เลย
เออแมนมันนี่อันนี้อยู่ไทยอยู่ไปพุ่นยังแมนเป็นบ่ประตู
เออเดี๋ยว แม่เราต้องขึ้นสะพานข้าม
สะพานข้าม
แม่
นี่เขายังได้อยู่กันเลยนั่นแม่ก็โทรบ่ได้แล้วโทรศัพท์ต้องไปไปเปลี่ยนซิมในตลาดบอกเขาอยู่ไส
ในรถ
ครับไปเปลี่ยนตลาดครับ
แม่ เปลี่ยนเปลี่ยนอยู่เปลี่ยนอยู่แล้ว
เอาซื้อจักร้อยมันยังสิพออยู่ได้จักมือ
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวได้จักมือสามมือ
โอ้ยได้ได้ได้หลายมื้ออยู่
เด้กันว่าพ่อเขาก็เติมไม่ได้แมันบ่
เออ
ได้ค่ะได้
เติมอยู่ในหมู่บ้านมีบัตรเติมแมันบ่
มีมี
มีมี
ร้านแม่เตจังซี่บ่
แม่นค่ะ
ร้านค้าบ้าบอย
ร้านร้านหลายแม่นร้านป้าบอยร้านแม่อาเต้ได้
อืมๆโอเคโอเคนะเพราะว่าพ่อแม่มันมัน YouTube มันบ่ได้คือของพวกไอ้นาเรียมต้องต้องเปลี่ยนซิม เขาใส่ให้
อืม
แล้วก็ลงทะเบียนให้เฮาติ
แม่นเพิ่นลงให้เรียบร้อย
เอออืม
เพิ่นสิลงให้เพิ่น
บ่ต้องติดต่อเพราะว่าเป็นอิหยังมาเฮาสิได้ติดต่อทางบอกทางบ้านบ่แน่นอนเนาะแม่นบ่ล่ะ ติดต่อ
ต้องรักษาสิทธิ์ไว้
อื
เจ้านายกำลังรอปั๊มบัตรอยู่พี่น้อง ปั๊มแล้วแหละ แม่นแล้วแหละ
แล้วเลยเด้รอรอแต่น่ะนะรถ
อ๋อ รอรถเพราะว่า
เออไอ้นั่นอยู่เจ้าน่ะเรียนไปคุยยังอีกบ่เขาว่าเขามาโดนเขาสิปรับไอ้ไอ้ว่ามันโดนอ่ะร้อยถึงสองร้อยประมาณนี้แหละเขาสิเอาเงินน่ะน่ะเรียกบอก
อ๋อ เพราะว่า
เออให้มันไปเถอะบ่เสียเวลาเฮา
ตอนแรกเพิ่นมา อั่น เพิ่นมารับ อั่น สมจิตอะเนาะ มารับโกสีตอนนั้นเด้พี่น้อง
เออนั่นล่ะนั่นล่ะเพิ่นว่า บ่บ่แม่นความผิดของเจ้าหน้าที่เป็นคนให้ไปเลยให้แบบว่าให้ไปให้ไปก็บ่แนะนำว่าให้ไปปั๊มออกก็บ่เราบ่ฮู้
แม่น เลาบ่รู้ ของเลาก็เคยมาครั้งแรกเนาะ
เออบัดนี้เหมือนเหมือนนาเรียกว่าเหมือนได้เงินร้อยสองร้อยก็ให้ไป
แม่น
ตำนี้เพิ่นบ่สถานดอกระดับเพิ่น
<laughs>
เนาะแต่ให้ยายเป็นพันเพิ่นยังให้
แม่น เสียแต่หนูคนเดียวค่ะ
ที่มีใบประกอบวิชาชีพไง
ทำไมอ่ะ อ๋อก็ถือว่าไปรับจ้างไปทำเสียภาษีเสียภาษีฮะ
เออ แต่แต่คนไหนไม่พ่อกินคำไม่ได้
กำลังจะข้ามสะพานพี่น้อง ข้ามสะพาน
เสียใช่ไหม
ไม่
เขาไปจ็อบอันนั้นเขาเขาเสียจ็อบ
เออนี่ไงข้ามแม่น้ำโขงเลย
เนี่ยสะพานเมื่อกี้ไงป้าที่ผมพามาเที่ยวอะ
สะพาน
สะพานข้ามไป
กดวิดีโอให้หน่อยอยากถ่ายวิดีโอ
แม่น้ำโขง
เรียมกดวิดีโอ
กดไม่เป็น
ป้าเดี๋ยวหนูจะสอนเลยป้าเห็นวิดีโอไหมคะ
เห็นค่ะเออ
อ่ากดไปเลย
เออ
อ่านะ
ค่ะอ่า
ไม่ต้องกดให้สอนเลยทีเดียว
อ่า
อ่า
จบ
ป้า
แล้วก็กด
ถ่ายวิดีโอนี่แม่น้ำโขงนี่
อ่าถ่ายได้เลยนั่นแหละถ่ายเลยเห็นปะ
อย่าดูนี่ไทยลาวอันนี้นี่สะพานไทยลาว
อ่านี่ไง ข้ามสะพานไทยลาวมุกดาหารสวรรณเขตนะคะ
สะพานไทยลาวพี่น้อง
ทัวร์ค่ะนานานาเล็กนาเรียมพาเที่ยวเจ้านายเพื่อนค่ะไม่ใช่เพื่อนลูกค่ะ ลูกสาว
เจ้านายลูก
ลูกสาวลูกเขยจะไปฝั่งลาวนะคะจะซื้อหนังเค็มมาฝาก
<laughs> เพื่อน
เอฟ ซี
<laughs>
ป้าเดี๋ยวป้าดูรถให้ผมด้วยแล้วกัน
โอ้ตรงนี้ใช่ไหม
เออ
ซ้ายเออโอเคไปเราเยอะ
เดี๋ยวผมจะแซงแล้วเนี่ย
เอาเลย
รีบ
เอาตรงนี้กันวิวแม่น้ำโขง
แล้วเราต้องไปยื่นอะไรอีกฝั่งนู้น
อ่าเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้กันสองตู้จบ
ไม่จบไม่สิ้นนะ
ชาติลาวแล้ว ยืนตรงเร็ว
สบายดีประเทศ
เคารพธงชาติ
เฮ้ยกี่โมงแปดโมงเหมือนเราไหม
ลาว เขาข้ามประเทศลาวแล้วพี่น้อง
ข้ามแล้ว
เมื่อคราวที่แล้วเราไปนู่นนะเลี้ยมเราไปหาเลาะเลาะเราก็นึกว่ามันจะไหวไง เราก็เลยเย็นเลย
อยากกินอะไรนะที่เขาบอกอะไรนะไก่ย่างเซโนอร่อยไหมเคยกินไหม
เอา เอามีนะ
เหรอไก่ย่างเซโน
ทางถ้า จะไปทางเซโนก็ได้
เหรอ
ค่ะ
ไกลเลย
เซโน
ไม่ไกลพี่
เซโนทางบ้านพวกไอ้ไอ้มนพวกไอ้เทพ่อวัน
แม่นทาง ทางบ้านเขาอะ ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ฮอดประเทศลาวแล้ว กำลังนั่งท่าเจ้านายรถเพิ่นสิข้ามมาลาว เขาซาซุยก็กำลังมาพี่น้อง
ก็ไม่รู้บอกว่าอีตรงนั้นอ่ะแล้วเราก็เดินแค่ตรงนั้นเลยอะ
เขาซาซุยกำลังมาลาบ
เราจะไปวัดได้อีกใช่ป่ะ
ซาซุยกับเจ๊สาย พี่เสี่ยว เขาซาซุยบ่ใจมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้อง เสือสวยแท้
สบายดีพี่น้อง
อืมเดี๋ยว
ได้เสี่ยวก็มา
ได้ที่เสียใจเลยนะ อยากแพ้นะแพ้ ไม่ได้ใช่ไม่ใช่ขนาดเล็กเลยจ้ะ
เอ๊ะ
ถึงแล้วเสี่ยวค่ะพี่น้อง
เฮ็ดเสียกับสึกเลย
เล่นในตู้ อ่า
เดี๋ยวมาหายเสียกันเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้องหันมาเห็นเขากล้องสบายดีพี่น้อง
นะเป็นผู้งาม
อืม แอคชั่น
ขี้เดียดสิเด้
เอาเธอจ่อยลงละ
จ่อย
เธอมึงจักโล
จักบริสั่งน้ำหนัก
เฮ้ย
บ่เฮ้ย
โอ้ยพี่น้องกล่องมันคนกล่องสี่ก็อยู่กับยาอยู่พี่น้องเลย
ดาราเป็นคนเดียว
มาดิ
ยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวมอบเอกสารแป๊บนึง
ครับครับ
มีประกันก็
เรื่องอะไรมัน
เรียกมาเลย
เออพี่เลี้ยง
เรียกเรียก
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาถึงแล้ว เอฟ ซี สวัสดีทุกคนค่ะ เกณฑ์หลายน้ำหนูไม่รับ
ทำไมขาวสวย
เออทำไมหนูเนี่ยขาสวยจังอ่ะ
ครับ คุณแม่คืองามเนาะ
โอ้ยแม่งามนะลูกกูก็แจ๋วไหล เอาลงเมียลงรถ ไปไป สวัสดีค่ะมาถึงแล้วค่ะมาเที่ยวลูกสาว
โอ้ย
ลูกชายลูกชายลูกชาย อันนั้นลูกเขย
จ้า
อันนี้กับลูกสาว
ใจใจมันสะอาดนุ่ม
จ้า จ้าแม่ขอบคุณอะไรที่หักแท้จ้า
มาเล็กก็สวยขึ้นนะคะ
โอ้ย
แม่อย่าพาลูกให้ ดูให้มาพากมาพากกูให้
ใจเราละเห็นเราจะโดน
จ้าแม่ ไม่หายเลยค่ะ
ไอ้นำมาแล้วกันที่ไปกันนี่ก็ได้รถพอนั่งไหม เฮ้ยอ่าได้เดี๋ยว หารถบอสจ้างรถบอส บอบอ
ไม่ไม่ไม่
บุญนา
เอาแม่ก่อนมามามาใส่เก็บน้ำ
ไปย่างย่าง
ไม่หลาน
พาเจ้านายมากินนั่นร้านส้มตำพี่น้องไก่ย่างอยู่เซโน
กัน นาเล็กนาเล็กนาหน้าแห่งยานแต่บ่ได้มาเขาจะไปทำไปทำกินนะกันว่าแต่ว่าสองมือกันแล้วจะไม่ใช่กระโดดก็เล่าด้วย ไปเฮ็ดมันแผนมันแผนมันจะได้ สิบปี
ปิ้งไก่ย่างเซโน
แซ่บเด้อ ตั้งใจมากินไก่เซโน
แล้วก็มี
แล้วนั่งมานั่งนี่ก่อน
ไปให้เอาลูก
คุณค่ะ
มาละเซ่
กินแล้วเนาะกินแล้วเนาะ
ไปนั่งรถก็ได้เออเจ็บไป
มาไปละนั่งใช้ก็ได้
ใจมานั่งพี่แม่
กายไปนั่งนี่เลย ตัวก่อนพี่
ถ้าไม่พอก็จ่ายเพิ่ม
เดี๋ยวหนูไก่ย่าง
เฮ้ย เรียกจากแม่จี
ไอ้เอาแห้งๆหน่อยเด้อ
นี่เอาในนี้ร้อน
เพิ่นอยากเพิ่นมักแห้งๆเด้อ
ๆอยากกิน
อืมแซ่บ
มีปูปลาร้าวะ
ตำบ้านเฮานี่แหละ
ตำมันเฮานั่นล่ะแม่จิมข้ามจังแม่บ่รู้เด้
ตำตำหุ่งบ้านเฮานี่
ตำหุ่งมันเฮา จะโคกสองบ่สาม
เอาสเอาสเอาซองกันก่อนก็ได้
เอาสามโคก เอาสองมาพ่อบนวาจังเอาอีกว่าซั่น
เออมันบ่พอ
ก็เอาเข่าแล้วก็มีหยังอีกแน่เมนูอยู่นี่
เออเดี๋ยวเขาจะนี่เขาจะเอาน้ำให้บ่มีจอกเด้
ยกเลยยกขวดเลย
เขาจะเอายกขวดเลยขวด
ยกเลยแต่ของแม่เนี่ยเอามาเองบ่ต้องคิดเด้อข่อยเอามาเอง ข่อยบ่กินน้ำเย็น
ไก่ย่างเซโนพี่น้อง
ดีใจ เดี๋ยวจะไปหาบ้านสวยๆ บ้านสวยดีใจมากเกดีใจได้บ้านอยู่สวยๆ
<laughs>
เบิ่งเสมอแล้วนะมาคอมเมนต์ ฮะ บอแบตเตอรี่ แบตเตอรี่จากกรุงเทพฮอดกาฬสินธุ์กับบ่นอนแบตเตอรี่ อุ้ย อ่า นี่นี่หายดีกว่าเมื่อวานไม่กินยาลงอีกอะสองอาทิตย์เราเป็นหวัดอะแต่บ่มีไข้แพ้อากาศแพ้ฝุ่น
เอาสมพักบ่พี่
แพ้ฝุ่น หาที่เก้าแล้วปีเนี่ย